ครั้งแรกที่ TOYOTA พาชมคลังอะไหล่หรือ tpcap ที่มีสต็อกไว้กว่าล้านชิ้น จำนวนมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น รายการ โดยคลังอะไหล่มีขนาดใหญ่ถึง แปดหมื่น ตารางเมตร หรือเทียบเท่ากับสนามฟุตบอลถึง แปด สนาม แถมยังมี สอง ชั้นอีกต่างหาก โดยภายในแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนใหญ่ ๆ ได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง พื้นที่อบรมมาตรฐานคุณภาพของ TOYOTA ส่วนนี้เน้นการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับ การตรวจสอบ การเตรียมจัดส่ง และการจัดเก็บอะไหล่ตามหลักของ TOYOTA ส่วนที่ สอง เป็นห้องอบรมมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานพร้อมสาธิตให้ดูด้วย ส่วนที่ สาม เป็นการสาธิตระบบการจัดการส่งอะไหล่ภายในประเทศที่ใช้เวลาไม่ถึงวันสำหรับเขตกรุงเทพและปริมณฑล ส่วนต่างจังหวัดไม่ต้องห่วง บวกอีกแค่วันเดียวก็ได้อะไหล่เหมือนกัน และสุดท้ายส่วนที่ สี่ การจัดการพื้นที่อะไหล่จัดเก็บ โดยแบ่งเป็นอะไหล่ชิ้นเล็ก ชิ้นกลางและชิ้นใหญ่ โดยอะไหล่ทั้งหมดใช้ระบบ FIFO หรือ First in First out เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเสื่อมสภาพของอะไหล่ โดยทั้งหมดนี้ TOYOTA การันตีว่าสามารถรองรับอะไหล่แต่ละโมเดลได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี และเกร็ดน่ารู้คือดีลเลอร์ของ TOYOTA นั้นสั่งอะไหล่เกือบแสนชิ้นต่อวัน แต่ tpcap สามารถจัดส่งอะไหล่ทั่วประเทศได้ไม่เกิน สอง วันเท่านั้น บอกเลยนี่แหละ after service ที่แท้ true